สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะสำหรับการไลฟ์ให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอดแล้วก็หลังคลอดนะคะ สวัสดีทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายกันหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าอ่ะพร้อมที่จะฟังแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสาระความรู้มาฝากอีกเช่นเดิมค่ะ น้องหกเดือนนะคะ น้ำหนักน้อยเปลี่ยนนมสูตรสองช่วยให้น้ำหนักดีขึ้นไหมดีขึ้นนะคะ ถ้าในเด็กหกธรรมดาแรกเกิดถึงหนึ่งปี พี่ก็จะแนะนำว่าคือกินสูตรหนึ่งไปเลย ยกเว้นเด็กที่แบบน้ำหนักตัวไม่ขึ้นหรือขึ้นน้อย หกเดือนก็สามารถเปลี่ยนเป็นสูตรสองได้นะคะ เพราะว่านมสูตรสองเนี่ยสำหรับเด็กหกเดือนเนอะ ขึ้นไปนะคะ สามถึงสี่ เดือนถ้าจะไปที่สาธารณะ เช่นโรงพยาบาลห้างไม่ใส่แมสใช้อะไรแทนเนาะอ่ะอย่างเมื่อกี้ที่พี่กันบอกเลยนะคะ คืออันนี้เลยนะคะ ลองแนะนำเลยนะคะว่า นี่ไม่ได้ขายนะคะ ไม่ได้ขายแต่อยากให้ดูว่าเนี่ยประมาณนี้ที่แม่ๆใช้กันนะคะ แล้วก็พี่ก็เห็นด้วยว่ามันโอเคมากๆ เพราะเราสามารถมองเห็นลูกได้ด้วย แล้วก็มีคุณแม่มาแชร์ลิงก์นะคะ บอกว่าเนี่ยใส่แบบเป็นหมวกฮูดเนี่ย ลูกป้องกันลูกหยิบหยิบของเข้าปากอะไรด้วยอีกต่างหากนะคะ คือช่วยดีเลยนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ อ่า หนึ่งขวบสี่เดือนทานไฮคิวพลาสติกต่อได้ไหมนะคะ เพราะน้องแพ้นมวัวแล้วก็ไม่ชอบทานนมกล่องได้ค่ะ คุณแม่แจมนะคะ คืออาหารหลักเราจะได้จากข้าวแล้วแหละเนาะนมก็แค่เป็นอาหารเสริม กรณีกินน้องแพ้นมวัวแล้วยังไม่ยอมกินนมกล่องที่เป็น นมเอ่ออัลมอนด์นมถั่วเหลืองเนาะ ก็ให้กินนมไฮคิวเปปติกต่อได้เลย แต่แม่ก็ต้องแบบ ต้องต้องมีนมกล่องไว้เตรียม ฝึก ก็คือยังคงต้องฝึกนมกล่องไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ สองขวบไม่ยอมใส่แมสลองทำตามที่พี่กันบอกก่อนเลยเล่านิทาน เล่านิทานเอาน้องตุ๊กตาหมีเข้ามาใส่แมสให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การอาบน้ำในทารกสิบแปดวันเช้าเย็นทำให้สะดือเปียกจะทำให้สะดือหลุดช้าหรืออักเสบหรือเปล่าคะไม่ค่ะคำแนะนำคือเราอาบน้ำเช้าเย็นอยู่แล้วค่ะอาบน้ำเสร็จก็คือเช็ดสะดือตามที่โรงพยาบาลบอกนะคะหรือคุณพ่อไปดูคลิปพี่กันเรื่องของการเช็ดสะดือก็ได้นะเช็ดตามนั้นได้เลยค่ะสะดือหลุดช้าสุดได้หนึ่งเดือนนะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฝากติดตามความรู้ดีๆหน้าเพจพี่กันแล้วก็ YouTube พี่กันต่อไปนะคะวันนี้พี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ